สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพ้อกับผมนิกรทั้งสองน้องนะจ๊ะคือเขาแล้วครับน้องวันนี้พาพี่น้องมากินข้าวแลงครับข้าวแลง ยำกบครับยำกบนี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ยำกบนี่ จานบักใหญ่เลยแหละ ผักก็มีถั่วปลูกหลังบ้านเนี่ยเนาะถั่วบัก งูเงี้ยวบักเขือ นี่มีสะเดาพร้อมสะเดาใบกระโดนอ่อน
ลองดู
ๆนี่ เอามากินกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มากินนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆเผ็ดๆจวดๆจ้าดๆเลยมื้อนี้ ถ้าบ่เผ็ดก็นี่พริกลูกโดดมีอยู่นี่
กินไม่เอง
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว ก็เลยกินให้เบิ่งแล้วมื้อนี้
กินหมองที่บ่ได้แท้น่ะนะ
ใส่บักม่วงนำ
ย่าแกก็ห่วงลูกชายแกแกก็ไม่ได้ขึ้น
อืมเอาลองสะเดาเบิ่งเด้อ อืม อืมเข้ากันดี
บว งูไงพี่
อืม
มาเด้อจ้าเด้อมากินมันนี่ยำกบจ้ะเพิ่นเอามาจากไสก่อนพี่ เอามาฝาก
บ้านหมู่บ้านพวก
แถวไหนเหรอ
มาฝาก คุณแหละ ลพบุรี
มาจากลพบุรีจ้ะเพิ่น เกษียณไปแล้วแล้วก็ไปเลี้ยงกบเลี้ยงปลาอยู่พุ่นเนาะ เพิ่นไปเที่ยวกันมาเพิ่นเอามาฝากมีแต่โตใหญ่ๆก็เลยมาย่ำให้ให้เบิ่งจ้ะย่ำให้กินนี่จ้ะ มาเด้อจ้ะบ้านน้องนะจ๊ะมากินข้าวกับนี่หน่อยข้าวแลงจ้ะเนาะจ้ะเนาะกับนิกรนี่จ้ะ ขอบคุณด้วยจ้าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่ อ่า กดไลค์กดติดตามแล้วก็ดูแลกันเสมอมาเนาะจ้ะเนาะน้องก็บอกติดติดขัดขัดๆขอบคุณหลายๆค่ะทุกกำลังใจค่ะขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะ
มาเด้อครับมากินข้าวนำกันครับยำกบครับยำกบ แซ่บจุดจวดจัดจ้าแซ่บคือเก่าแหละ เฮ็ดเองบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกมื้อนี้
กินไม่ชวนเพื่อนเลย แซ่บหลายบ่ชวนหมู่เลยเนาะ ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวผักกระโดนก็งามงามแต่ผักกระโดนมันเฮามันโดนฝนจะฝนตกมาหลายมื้อแล้วจ้ะ
ผักกระโดนน้ำ
จ้ะ
มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะในเด้อครับเด้อ มากินยำกบนำกันนี่ยำกบ
ค่ะบ่ถูกอกถูกใจหยังก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าเผื่อมีอะไรติชมก็เขียนมาใต้คลิปได้นะคะขอบพระคุณมากค่ะเราจะได้เอาไปแก้ไขนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันมาด้วยดีเสมอมาค่ะขอบคุณมากค่ะบ้านน้องนะจ๊ะก็ขอขอบพระคุณมากนะคะทุกบ้าน เพื่อนๆทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมาค่ะ
แซ่บขนาดเลย เห็นอยู่เห็นอยู่
<laughs> เห็นขากบ <laughs> กบมันตัวใหญ่เนื้อมันเยอะอยู่นะพี่นะ
คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะเนี่ยนะครับเด้อ สวัสดีครับโอ้ยเหลือหลายเลยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเหลือหลายเลย แสบจุดๆจัดๆเลย